ครับ สวัสดีครับ ประภาส บอนไซมะพร้าวครับ มื้อนี้ผมก็ว่างการว่างงานพอดีครับ อันนี้ผมยกรากไว้ กะลาหลุดครับ บ่ใช่ปัญหาครับ กะลาหลุด เดี๋ยวเอามาซ่อมกันได้ครับ ซ่อมง่ายๆครับ เอาไว้ทีหลังครับ งานตัวนี้ ไว้ทีหลังครับ คันซ่อมแล้วก็สิประมาณนี้ครับ แต่ไว้ทีหลัง แต่มื้อนี้สิ่งที่ผมสิมาเฮ็ดก็คือ เขียง กรีดเปิดยอด แล้วก็เขียงออกครับ นี่ อาจจะเป็นอยู่ประมาณจัก 2 ถึง 3 เด้อมื้อนี้ แต่ก็แต่งโคนจักนิดหน่อยครับ ผมจะใช้เป็นมีดแบบนี้ครับ มีดสลักผลไม้ครับ นี่ครับ เป็นสีเลยครับ นี่เป็นสีครับ เอาออกสี เอาแต่งให้เขาครับ คันเขาบ่แต่ง มันก็บ่เป็นดอกทรงบอนไซครับ เราต้องแต่งเอาครับผม เพื่อนๆแฟนเพจทั้งหลาย เราต้องแต่งเอา คันเราบ่แต่งเอา มันก็เป็นคือพร้าวธรรมดานี่แหละครับผม เราก็ต้องเลยต้องมาแต่งเอา อยากได้ความสวยความงามก็มาแต่งเอาครับ จังซี่เราก็เอาออกครับ นี่ครับ ก่อนที่เขียงเราก็ต้องแต่งให้ แต่งคือเราสิบ่ได้เขียงนี่แหละครับ แต่เราก็ต้องแต่งออกครับ นี่จังซี่ครับ เราลงมาซะก่อนครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ออกทีเลยครับ มันจะง่ายตัวล่ะ มันจะง่ายกว่าเฮาเฮ็ดอย่างอื่น ขั้นตอนต่อไปมันจะง่ายกว่านะครับผม นี่ ออกทีเลย ที่นี่ ตัวนี้คือกันครับ ที่คาอยู่นี่ จังซี่เลยครับ ลากตามนี้มาเลย นี่ครับ ออกสีครับ นี่ นี่ ออกสีเลย อันไหนเฮาคิดว่าเฮาเอาออกได้ ตอนนี้เฮาก็ต้องเอาออกให้เขาเลยครับ แต่งเลย เริ่มแต่งโคนไปเลยครับ ที่นี่ อันนี้ 100 เปอร์เซ็นต์ละครับ ที่สิได้เอาออก 100 เปอร์เซ็นต์ครับ เอาเบิ่งกันเลยครับ ก่อนที่เอาออกก็ต้องแต่งอีกคือกันครับ แต่งฮอดหม่องดำๆที่มันเป็นผิวที่เสียแล้วครับ แต่งให้เป็นวงไปจังซี่ครับ นี่ครับ ออกสีเลย เห็นๆครับ ที่นี่ไอ้การมาเขียง เฮาบ่ได้เอาจำเนี่ยครับ นี่หม่องเป็นโคนหม่องที่สร้างลำต้นเขาครับ นี่ นี่ เฮาเอาสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ ทีเลยครับผม ปลดมีดเข้าไปครับ ระวังจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันเลย พอเลยไปปุ๊บสิไปถืกไอ้ข้างในที่ว่าเฮาบ่ได้มีความต้องการว่าจะเอาออกครับ นี่ครับ แก่ครับ แก่เต็มที่ครับ บางคนเพิ่นก็รอให้หลุดเอง แต่ว่าบางทีเฮาก็บ่ต้องรอก็ได้ครับ เฮารอเฮาเอาออกได้เลย เฮาก็แต่งเลยนะครับผม บางคนเพิ่นว่าคันให้หลุด ให้หลุดเองน่ะ มันจะบ่มีความเจ็บความช้ำอะนะ จั่งซี้ครับ เอาออกครับ อันนี้เป็น ที่นี่ผมเบิ่งก่อนว่ามันสิได้อีกจักกิ่งบ่ คันเอาออกไปมันสิหลายโพดบ่ ผมว่าผมจะบ่ทันเอาออกครับ นี่ครับ พอออกปุ๊บ ปลายมีดน้อยๆ เฮานี่แหละครับ นี่ จับงาออก ปลายมีดน้อยๆ เฮานี่แหละครับ นี่ครับ ตัวน้อยๆ ที่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจั่งซี้ก็ออกเด้ครับ เหลาครับบาดนี้ เหลาลงมาจั่งซี้เลย นี่ ที่นี่ก็นี่อีกครับ ก็เอาจน มีดบ่เคยมือครับ เสียวคือกันยันเลยครับผม นี่ ถึงแล้วเด้ บางเทื่อเฮาคิดว่าบ่ถึง เฮาไปซ้ำมีดอีกครับ พอดีเลยจมฮอดเนื้อในเลย นี่ เฮากรีดแล้วเรียบร้อยครับ ออกจั่งซี้ครับ นี่ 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 เฮาก็มาเอาออกจั่งซี้เลย นี่ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย รายละเอียด บอกง่ายๆ ครับผม ที่นี่ทั้งบนเอาออกแล้ว ก็ต้องเหลือทั้งนี้ครับ นี่ครับ นี่เลย ขั้นตอนนี้ล่ะผมเสียวๆ ผมเคยเฮ็ดพลาดครับ หัก โอ้ย เสียดายหลาย กำลังจะได้โชว์ครับผม กำลังจะได้โชว์ ได้หยังจั่งซี้นะ หัก นี่ครับ มองเห็นบ่น้อ นี่เนาะ นี่ครับ ไฮไลท์สำคัญอีกคือกันครับ มีดน้อยๆ ปลายแหลมๆ เนี่ยมันได้เปรียบอย่างหนึ่งครับ มันลงเข้าในที่แคบได้ครับผม คันตัวใหญ่ๆ น่ะ คมอยู่แต่ว่าเข้าที่แคบนี่ครับ สิ่งที่ซอยยืดยอดบอนไซให้สูงให้ยาวครับ ที่นี่คือตัวสำคัญที่ว่า หนึ่ง คันเฮาบ่เอาออก กิ่งนี่สิบ่โน้มลงจั่งซี้เด้ครับ สิตรงขึ้นไปเลย เพราะว่าเขามีแนวห่ออยู่นี่ นี่ครับ ตัวห่อเขาครับ นี่ นี่ครับ ค่อยๆ ออกคือกันนะครับผม ไฮไลท์ตัวนี้ห้ามพลาดได้เป็นอันขาดครับ ตัวนี้ นี่ครับ ออกแล้วครับ นี่ครับ ห้ามพลาดได้เป็นอันขาดด้วยกันครับ นี่ครับ เห็นบ่น้อ นี่ครับ นี่ นี่ ก่อนจะเอาออกอะ ตัวนี้ก็ผมก็ย้านอยู่เด้อมื้อนี้ ย้านได้เอาออกอยู่ดอก เพราะว่าซออาการแล้ว แล้วก็เฒ่านำครับผม นี่ครับ นี่ครับ บาดนี้ สำคัญที่จะต้องเอาออก นี่ครับ ยอดสมบูรณ์ครับ ยอดอวบ นี่ ออกมาเลย ดึงออกจังซี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ เบิ่งทันอยู่เนาะ เห็นอยู่เนาะ นี่ครับ พอเอาออกแล้ว กำดีๆ ครับ ผมก็เคยเฮ็ดพลาดคือกัน ผมก็ให้เบิ่ง ผมเฮ็ดพลาด ผมก็ให้เบิ่งครับ ว่าความพลาดเกิดขึ้นจั่งใด เพื่อได้ให้ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นการที่ว่าผู้อื่นสิบ่ได้พลาด สิได้ป้องกันได้นำครับ บ่แม่นว่าพลาดแล้วมาแก้ตัวว่าป้องกันจั่งซั้นจั่งซี้ มาเฮ็ด บ่แม่นครับ ที่นี่ผมเบิ่งอยู่ตอนนี้นี่ ตัวนี้ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ต้องออกครับ ตัวนี้ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ นี่ อันโน้นนี่ครับ เฮาเอาสูงขึ้นมานี่หน่อยหนึ่งครับผม นี่ เอาสูงขึ้นมานี่หน่อยหนึ่งเลย นี่จั่งซี้เลย นี่ครับ นี่ นี่ครับ ค่อยไง่ ค่อยแงะ ค่อยกรีดไปครับ อย่าให้เหิง อย่าให้ฮอดทีเดียวครับ คันฮอดทีเดียวล่ะ เทื่อสิฮู้ว่าเลย พลาดเลยครับ นี่ครับ พอเอาออกปุ๊บ มันก็ต้องมีอันรายละเอียดให้เก็บครับ ก็ต้องเก็บคือกันครับ นี่ ทีนี้รายละเอียดตัวนี้ ปึ๊บ คือกันครับ นั่น ออกแล้วครับ ง่าย ง่ายน้อยเดียว ง่ายมากครับ แล้วก็แต่งตัวนี้เลยครับ นี่ ตัวนี้ก็ต้องออกอีกด้วยครับ นี่ ที่ค้างไว้งวดแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เก็บให้เบิดครับ รายละเอียด ที่นี่คันว่าสิเอาออกอีกสิน้อยไปบ่ ทีนี้ตัวนี้ก็แก่แล้วเด้ครับ แก่แล้ว ถ้าเฮาเขียงไว ลำต้นก็จะเป็นไวคือกันครับ ก็จะสร้างลำต้นไวคือกันครับ ถ้าเขาได้ขนาดนี้แล้ว โอกาสที่สิตายบ่มีครับ โอกาสรอด โอกาสเจริญเติบโตไปได้สูงไปได้สวยครับ ที่นี่ ตัวนี้ 100% ครับ อีกตัวหนึ่งครับ 100% ครับผม คือเขาเปิดช่องทางให้กิ่งใหม่เขาได้ออกมาได้โน้มได้สวยๆงามๆครับผม นี่ ต้องระวังครับผม นี่ครับ นี่ อ่ะ จังซี่ล่ะ ประมาณนี้ครับผม สี่ใบ ห้าใบครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เอาจังซี่เลย เอาจังซี่เลยครับ มะพร้าว 2 ปีครับ แต่งเลย แต่งเลย นี่ ตอนนี้มีอยู่รวมถึงยอดเป็นสี่ใบครับ ยอดนี่ ตามแผนไว้ วางไว้ จะออกมานี่ครับ จะออกโค้งมาจังซี่ครับนี่ โค้งมาจังซี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปแช่น้ำอยู่ดอก นี่ครับ แต่งโคน กรีดเปิดยอด บอนไซมะพร้าวกันง่ายๆครับ ดูเบิ่งแล้วถูกอกถูกใจพอใจ กับคนรักบอนไซนำกันกะ กำลังใจที่ดีก็คือ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อครับ ช่องประภาสบอนไซมะพร้าวครับ สวัสดีครับ